โครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็กซอย 7 และซอย 8 ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยเทศบาลนครปากเกร็ด และการประปานครหลวงกำหนดการแล้วเสร็จ 11 กุมภาพันธ์ปีหน้า แต่ชาวบ้านบ่นกันระงม ช่วงฝนตกถนนเลอะเทอะเละเทะสัญจรลำบากมากครับ แจ้งไปยังเทศบาลนครปากเกร็ดนายวิทย์ชัยรุ่งเรืองผู้อำนวยการส่วนควบคุมการก่อสร้างก็ลงพื้นที่ตรวจสอบครับ
แต่ตอนนี้ปัญหาก็ของผมก็รอเรื่องการวางท่อประปาของการประปาอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าประปาเนี่ยมาวางท่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมีการกบเลยทันที โครงการนี้สัญญาเนี่ยก็จะหมดประมาณเดือนกุมภานะครับ แต่คาดการณ์ของที่หน้างานเขาวางแผนไว้ก็ประมาณธันวาเนี้ยนะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อย
สร้างความมั่นใจให้แล้วคอยติดตามผู้สูงอายุในหมู่บ้านก็เยอะเจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลเดี๋ยวจะไม่ทันการเป็นไปได้ช่วยเร่งมือให้หน่อยนะครับ